สวัสดีครับผมบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับ
เป็นสิ่งที่เราอาจจะ
วันนี้
เก็บไว้ตรงนี้ก็ได้เพื่อ
มีคนมาแก้บนนะครับ
ให้เป็น
ถวายมะพร้าว 199 ลูกนะครับ
ที่ระลึกครับว่า บทเพลงนี้
แล้วก็
แต่งเพื่อ
พี่ลูกคล้องดำ
บ้านกกอกโดยเฉพาะ
เจ้าของมะพร้าวนะครับ
ถวาย
ก็ได้มาแต่งเพลงให้กับลุงพลนะครับ
คือกราบขอพรแม่โสระพีครับ
เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ
แต่จริง ๆ แล้วเอากีตาร์มาด้วย ไม่ได้แกะคอร์ดเลยครับกะว่าจะมาแกะ
อ๋อครับ
อ่ะลองเลยครับ
อ่ะลองร้องได้เลย
มันร้องสดๆเลยดีกว่า
สดเลยครับ
ลองร้องได้
เล่นสด
ได้ครับ
สดเลยครับ
เลยนะครับพี่เขาจะเล่นสดให้ฟังกันเลย
กราบขอพรแม่โสระพี บารมี ดังไกลไปทั่วถิ่น ผู้คนทั้งหลายน้อมใจน้อมใจได้ยิน ตราบชั่วชีวิน ปรารถนาได้มาหาแม่ บุญนำพาวาสนาได้มาโกกอกผู้คนเขาบอกกกอก นั้นมีศักดิ์ศรี ผู้คนทั้งหลาย ร่วมใจร่วมสามัคคี ร่วมสร้างความดี เป็นคนที่มีน้ำใจ บุญนำพาวาสนาได้มาโกกอกผู้คนเขาบอกกกอกนั้นดีนักหนา ดังดวงชีวิต ดวงจิตมีใจเมตตา ได้ปรารถนากลับมาหาแม่คนดี บุญนำพาวาสนาได้มาโกกอกผู้คนเขาบอกกกอกนั้นดีนักหนา ดังดวงชีวิต ดวงจิตดวงใจเมตตา ได้ปรารถนากลับมาหาแม่คนดี ได้ปรารถนากลับมา กราบแม่โสระพี
โอ้สุดยอดเลยคร
สุดยอดไหมคัรับ
บสุดยอดสุดยอดเลยครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดครับผม
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะแกะ คอร์ดมาแล้วก็อาจจะแต่งไว้ตรงนี้ครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณไพเราะมากเลยครับพี่น้อง
มีกีตาร์มาด้วยมันไม่ทัน ครับผมขอบคุณ